สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ผมสายฟ้าด็อกแมนจะไปอาบน้ำครับ แต่ว่าพอใส่เสื้อแล้ว อารมณ์จะเป็นประมาณนี้บอกร้อนมากเลยสายฟ้าไม่ชอบใส่เสื้อ ก็เลยมานอนตากพัดลม อาการมันเป็นยังไง บอกพี่ๆหน่อยเร็ว โอ้โห โอ้โหมันร้อนนะคะมันร้อนมากเลยครับผมไม่ชอบเลยใส่เสื้อ ใส่เสื้อให้ผมทำไมเนี่ย ผมร้อนมากเลยอะครับ ไม่ใส่ไม่ได้ไง ไปอาบน้ำมัน ขึ้นรถขนร่วงติดรถหมดเลย ใส่ก็ได้ครับใส่ก็ได้นะใส่ได้ไหมใส่ก็ได้นะครับ ตากพัดลมอย่างนี้เลย หงุดหงิดมากวันนี้อากาศร้อน นี่ขนาดเปิดแอร์ด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ไม่เปิดแอร์นะเนี่ยเปิดแอร์โอ้โหดูดิ25ตากพัดลมอีก โอ้โหร้อนมากผมร้อนมากอะครับผมร้อนมากรู้ทำไงอะครับผมร้อนจริงๆครับ โอ้โหแล้วมันมาอากาศประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ยครับ โอ้ยผมร้อนจริงๆอะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับพี่ๆ คลิปนี้ผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะผมไม่ไหวแล้วครับ น้ำลายผมหกแล้วครับ ผมร้อนมากเลยดูดิครับพี่ๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ